มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันแหนมหนังหมูยั่วๆจ้าเป็นแบบแผ่นแบบนี้เลย แซ่บ กระเทียมสด ข้าวเหนียว คุย หนังหมูแบบจุกๆเลยค่ะ แซ่บ ผู้ใดอยากกินคือไอกะกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะ แพ็กเกจแบบนี้เลย แพ็กเกจดีดี เปิดออกมาก็เป็นจั่งซี้ สั่งมามื้อแรกมันอาจจะสีแดงนิดนึง ไอเลยบ่กล้ากิน ไอเลยเอาไว้ในตู้เย็นคืนสองคืน ให้สีมันจืดลง ส้มพอดีพอดี แซ่บ ผู้ใดบ่มักกินดิบ ก็สามารถ เอาไปทำสุกได้ ขอโทษขออภัย สำหรับผู้บ่กินดิบเด้อจ้ะ มักไผมักมันเนาะ กินกับข้าวก็แซ่บ เป็นกับแกล้มกันเลิศเด้อนี่พี่น้องค่ะ ไปขัวใส่ไข่คือสิแซ่บ หนังหมูหลายๆจั่งซี้ ถ้ากินแล้วอย่าไปเว้านำผู้ชายเด้อ เขาสิถาม อีหล่าตัวไปกินส้มหมูมาบ่ <laughs> กินผู้เดียวมื้อนี้ เพื่อนสาวไปขายตำบักหุ่ง ฟิน ได้กินแนวแซ่บๆเนี่ยมันมีความสุขเด้พี่น้อง อันบักใหญ่ อันละครึ่งโล สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดก็สามารถดูที่ตะกร้าได้เลยค่ะ แซ่บ ตรงปกบ่จกตา เทื่อแรกก็สั่งมา ลองเบิ่ง คันมันบ่ตรงปกก็คือสิบ่เอามารีวิวให้เบิ่ง สั่งมาแล้วมันตรงปก ก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปดีกว่า เผื่อมีคนอยากนำ กินเบิดเฮียนกับบ่เบิดเด้น นะ แผ่นบักใหญ่เลย เบิ่งแล้วกล่องอาจจะแผ่นน้อย แต่ว่างานจริงคือแผ่นใหญ่ รสชาติดี กินกับผัก เข้ากันดีเป็นแน่ๆ คำใหญ่ๆตาสวย เสียดาย เขาให้กระเทียมมาแค่เงียงเดียว แถมอยู่บ้านกระเทียมกับเบิด กินตำมือ ฮะ เห็นอีพ่อแล้วกิน ไปหน้า ส้มหมูห่อหนึ่ง ข้าวเครื่องติบ ด้วยความที่เพิ่นแบบว่า กินง่ายอยู่ง่ายเนาะแนวผู้เฒ่า อันนี้เว้าถึงอัน สมัยเราอยู่ ตอนนี้เราเสียแล้วพอแล้วก็กินจั่งซี้แหละยอมกินกับไหมพี่น้อง ใส่ข้าวหลายๆให้มันอิ่ม กินแล้วก็ ลงเฮ็ดงานในนา อิ่มอยู่แล้วเปล่า <laughs> หิวซัดเอาซัดเอา กินข้าวเหนียวมันอิ่มเร็ว อิ่มแต่ก็ยังหยุดไม่อยู่ เพราะว่าแซ่บ <coughs> อันนี้กินบ่เบิดกับซีแซ่บตู้เย็นแม่ คืออยากอีกก็เอาออกมากิน คุย ที่มันราคาไม่แรงอะ เพราะว่าหนังหมูมันไม่ได้แพง ถ้าแหนมหมูแบบ เนื้อล้วนน่ะ มันจะแพง แต่ว่าสำหรับผู้ใดมักกินหนังเด้ เขาจะใส่หนังให้หลายนะ กินหนังมันก็กรึบๆดีอะ เยี่ยม เอาละพี่น้อง อิ่มแห้ง เอาล่ะแห้งบ่เศร้าจักเทื่ออีกคำหนึ่ง กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย